ต่ำสุดของวันด้วยลงมาแล้ว แปดสิบห้า จุดนะคะ เพียงพอหรือยังสำหรับการปรับฐานในรอบนี้หรือว่าการปรับฐานในรอบนี้ยังคงจะมีแนวรับใหม่ต่อไปเดี๋ยวสักครู่หนึ่งพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์นะคะทั้งในส่วนของเทคนิคแล้วก็ปัจจัยพื้นฐาน แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะมาคุยกันในช่วงแรกนี้เช่นเคยนะคะกับสินทรัพย์อย่างทองคำ มีการโยกเงินจากหุ้นไปพักไว้ที่ทองคำแต่แนวต้านสำคัญที่จะทำให้ทองคำนั้นกลับมาสดใสได้อีกครั้งหนึ่งยังถูกมองไว้ที่ระดับเดิมนะคะก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญวันนี้จะทดสอบได้สำเร็จหรือเปล่าและจะผ่านไปเพื่อไปหาแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้หรือไม่ช่วงแรกนี้ไปพูดคุยกันนะคะในช่วงของ Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
พูดคุยกันนะคะกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion International ค่ะคุณพวรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาค่ะ
คุณพวรรณ์คะวันนี้มีโอกาสลุ้นราคาทองคำนั้นยืนเหนือแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แล้วไปหาแนวต้านใหม่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้หรือเปล่าหรือว่าแนวใกล้ๆแนวต้านแรกนี้ต้องทำกำไรออกมาก่อนคะ
คือปัจจัยตอนนี้เนี่ยสำหรับวันนี้แทบจะไม่มีปัจจัยอะไรที่เป็นตัวขับเคลื่อนทองคำได้เลย ก็ต้องมองว่าจริงๆแล้ว demand ของทองคำมีมากแค่ไหนเอ่อตั้งแต่เช้ามาเนี่ยทองคำไปทำ high อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่อยู่ได้แป๊บเดียวเพราะมีแรงแรงขายเทกำไรลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูค่ะว่าทองคำยังคงสามารถยืนอยู่ระดับนี้ไหมได้ไหม ถ้ายืนอยู่ได้แล้วสามารถเบรก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปได้โอกาสที่ทองคำขึ้นจะไป test ระดับ high ต่อไปคือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็น่าจะมี แต่ ด้วยแรงแรงสนับสนุนจากข่าวทันวันนี้แทบจะไม่มีเลย ต้องต้องโฟกัสสัปดาห์หน้าค่ะ สัปดาห์หน้าจะมีการประกาศตัวเลขเอ่อ Non-Farm Payroll การจ้างงานนอกภาคเกษตร ซึ่งตัวนี้เองเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวใหญ่ ซึ่งสามารถขับเคลื่อนทองคำได้เอ่อรอจากผลประกาศออกมาแล้วถึงจะประเมินได้ว่าทองคำน่าจะอยู่ระดับสูงหรือระดับต่ำ แต่สำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยที่ระดับ หนึ่งสี่สองสองศูนย์ หนึ่งสี่สองสี่ สามารถทำกำไรระยะสั้นออกมาได้ก่อนออกมาก่อน เราก็ไปรอระดับแนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสาม สี่ร้อยสี่ ซึ่งเป็นแนวรับตอนเอ่อของของวันนี้ตอนที่เบรกขึ้นมาเนี่ยก็เบรกขึ้นค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเวลาถึงระดับนั้นก็เชื่อว่าน่าจะมีแรงช้อนซื้อกลับขึ้นมาฉะนั้นในระยะสั้นก็ยังเป็น sideway อยู่จนกว่าจะเบรก ซีกใดซีกหนึ่งถ้าหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย ลงมาก็คงจะกลับมา test ระดับเดิมคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเบรกระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปและยืนได้อย่างแข็งแรงโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ก็มีก็ค่อนข้างที่จะมีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ซึ่งเป็นระดับปัจจุบันใครที่มี position long อยู่หาจังหวะในการทยอยทำกำไรนะคะ แล้วก็ปิด position ถือเงินสด
ค่ะน่าจะน่าจะทำกำไรออกมาก่อนเพราะไม่มั่นใจว่าที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยจะสามารถเบรกขึ้นไปได้ไหมด้วยความที่วันนี้แทบจะไม่มีข่าวอะไรที่จะทำให้ทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวได้เลยเพราะฉะนั้นปัจจัยทางเทคนิคค่อนข้างที่จะมีผลกับราคาทองคำของวันนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่แนะนำให้เปิด short position สลับข้างนะคะ
ไม่แนะนำเพราะในระยะใกล้นี้ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ กว่านี้ก็ถือว่าค่อนข้างสูงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แทบจะไม่มีโอกาสมายืนอยู่ที่ระดับนี้ได้เลยเมื่อวานนี้เป็นวันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประเมินจากระยะใกล้ถือว่าสูงแต่ถ้าเบรก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ขึ้นไปได้แล้วถึงจะประเมินได้ว่าโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นน่าจะมีค่ะ
ท่าทีของ เอส พี ดี อาร์ ที่เริ่มกลับมาซื้อทองคำแม้จะไม่มากนะคะคุณพวรรณมันทำให้ความความมั่นใจสำหรับการถือทองคำนั้นกลับมาหรือเปล่าคะ
ยังค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ เอส พี ดี อาร์ ก็ยังเป็นเน็ตขายอยู่ดีอยู่ที่ สามจุดสามห้า ก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กิโลถึงจะไม่เยอะแต่ก็ยังเป็นเน็ตขายอยู่เน็ตซื้อเพิ่งเป็นวันเดียวในสัปดาห์ที่ผ่านมาคือวันพฤหัส
ค่ะ
ซึ่งวอลุ่มก็ไม่ได้เยอะเพราะนั้นใจจากตรงนี้ไม่น่าจะเอามาเป็นนัยยะในการลงทุนให้สังเกตที่ตัว ยู เอส ดอลลาร์มากกว่าถ้ายิ่ง ยู เอส ดอลลาร์แข็งโอกาสที่ทองคำจะย่อลงมีแต่ถ้า ยู เอส ดอลลาร์อ่อนโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นก็จะมีค่ะเพราะโดยปกติแล้วการเทรดทองคำจะเทรดบน
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์เพราะนั้นเนี่ยถ้า ยู เอส ดอลลาร์แข็งก็แปลว่านักลงทุนขายทองถือดอลลาร์หรือถ้าอ่อนก็ขายดอลลาร์ถือทองค่ะ
ช่วงนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของปัจจัยอื่นๆที่เคยเป็นปัจจัยสำหรับทิศทางราคาทองคำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันหรือว่าค่าเงินยูโรให้น้ำหนักไปที่สหรัฐให้น้ำหนักไปที่ตัว dollar index นะคะ
ค่ะเพราะว่าหลังๆความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับน้ำมันเนี่ยมีความสัมพันธ์กันค่อนข้างน้อยหรือแม้กระทั่งยูโรการเกาะตัวระหว่างทองคำกับยูโรก็เกาะเป็นบางวันไม่ได้เกาะเป็นช่วงๆอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยเรามักจะพูดถึงเงินยูโรเพราะว่าการเกาะของทองคำกับยูโรเนี่ยจะไปในทิศทางเดียวกันอาจจะสักสิบวันยี่สิบวันแล้วก็เปลี่ยนทิศทางแต่ช่วงนี้มันแทบจะ ผันผวนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญที่เรามองว่าน่าจะเป็นไปได้แล้วก็ เวลาดูความสัมพันธ์ระหว่างทองคำกับเงิน ยู เอส ดอลลาร์ค่อนข้างที่จะสวนกันสวนทางกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนจะจับตามองก็น่าจะมองตัว ยู เอส ดอลลาร์เป็นช่วงนี้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะภาพรวมนะคะในส่วนของทิศทางราคาทองคำคุณหมอบอกว่าวันนี้แทบจะไม่มีข่าวอะไรที่มีนัยสำคัญต่อการเคลื่อนไหวของทองคำนะคะมองแนวต้านสำคัญไว้ยังให้ไว้ระดับเดิมค่ะ หนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เมื่อช่วงเช้าไป test อยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่ายืนไม่อยู่นะคะ ล่าสุดนั้น มี แรงเทขายแล้วก็ทำให้ราคานั้นไหลลงมาด้วยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ณระดับนี้ถ้าลงมา ที่ระดับแนวรับนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสาม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ยังเป็นระดับที่รับได้แต่ว่าก็ขึ้นมาที่แนวต้านเดิมทยอยปิด position long นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เพราะว่าระดับที่ขึ้นมาทดสอบนี้ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้แล้วก็เป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งพอสมควรเลยทีเดียว สัปดาห์หน้ายังมีตัวเลขของ Non-Farm Payroll หรือว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐให้ติดตามกันด้วย ถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้ลด position ก่อนก็ได้นะคะสำหรับใครที่มี long position อยู่ และก็ไม่แนะนำให้เปิด short position สวนตลาดลงมานะคะ ล่าสุดนี้ในส่วนของทองคำเองยังคงย่อตัวลงอย่างต่อเนื่อง จับตาดูกันด้วยนะคะ ว่าทิศทางของทองคำในช่วงนี้อาจจะได้เห็นยังคงเป็น sideway อยู่ sideway ในกรอบแคบๆแบบนี้นะคะ ก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังสักนิดนึง ทองคำย่อตัวลงแล้วส่วนในส่วนของหุ้นเองภาคเช้าปิดตลาดไปที่ระดับต่ำที่สุดของวันนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกจุดศูนย์สี่ จุด ปรับตัวลงมาแล้ว แปดสิบห้า จุดจากระดับ หนึ่งพันหกร้อย